ขอขอบพระคุณคุณลุงอ๊อบและคณะที่มาตรวจเยี่ยมและ มอบไข่ข้าวสาร
ขอบคุณมากนะลูกเป็นกำลังใจให้กับลุงขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคนนะโอเคขอบคุณมากน่ารักมากลูกแล้วก็หน้าตาคล้ายมากเลยโดยเฉพาะหูใหญ่ หูใหญ่ หน้าตาคล้ายมากขอบคุณนะครับขอบคุณนะลูกขอบคุณนะตั้งใจเรียนนะลูกดูแลแม่ดี เราคือขวัญกำลังใจของแม่ในขณะเดียวกันคือแม่เขาคือขวัญกำลังใจของเราด้วย โอเคนะครับผมไปนะครับขอบคุณนะครับ พ่อสวัสดีครับโชคดีนะครับพ่อรักษาสุขภาพ ไปของไม่เยอะ
ครับ การมีสวัสดิการบ้านพักเนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่เป็นสวัสดิการให้กับกำลังพลชั้นผู้น้อยแล้วก็ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับกำลังพลนะครับครับผม
เป็นกำลังใจให้คุณในวันที่คุณเหนื่อยล้า อยากให้คุณได้รู้ว่ายังมีคนอยู่ตรงนี้